โหลดขนาดนี้ลูกค้าบอกยังไม่นิ่ง ยังโยก ยังโยน วันนี้ก็เลยมาเติมตัว Z-Link ครับ คันนี้เป็นรถเครื่องเสียงครับ ลูกค้าใส่เครื่องเสียงเต็มระบบมาก ดูนะฮะ ด้านหลังคือไม่มีเลยนะ มีแค่สองแถว ช่วงล่างก็ทำมาแล้วครับ เปลี่ยนล้อมาแล้ว เปลี่ยนเบรกมาแล้ว ช่วงล่างใช้ Profender นะครับ เป็นสปริง Tein สปริงโหลดนะครับ โหลดได้เตี้ยสุดๆ เท่าที่อยากจะเตี้ยแล้วครับ เครื่องก็ทำเกียร์ก็ทำ แต่ยังที่บอกครับ ลูกค้าบอกยังไม่นิ่ง ยังมีอาการโยก วิ่งเร็วแล้วชัดเจนเลยครับว่าโยก ก็เลยมาเลือกติดตั้ง Z-Link กับเรา ขอความแน่นๆ เราบอกทั้งนั้น ถ้าอยากได้ความแน่นใส่รุ่นบูทยางเลยครับ อันนี้ก็เริ่มขึ้นหอยกันเลยครับ นี่เป็นช่วงล่างเดิมก่อนที่จะติดตั้งนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวกันเซเดิมอ่ะมันมีการผิดรูปเลย มันเบี่ยงขึ้นขวาจริงๆ มันมันต้องตกอยู่ซ้ายๆนะ แต่อันนี้มันความที่โหลดเยอะครับ มันเลยเป็นอย่างนี้ และอาการที่ตามมากับการโหลดเยอะคือล้อล้นครับ ลูกค้าก็รู้นะว่าล้อตัวเองล้น พอวัดแล้วล้นจริงครับ ประมาณเกือบเซนกว่าๆเลย ตอนนี้เลยติดตั้งตัว Z-Link เข้าไปนะครับ เราก็ดึงล้อนะครับให้เข้ามากลาง center ได้ล้อที่เข้าอยู่ใน center มากขึ้น ตรงไม่ใช่เข้ามากขึ้นหรอกครับ ตรงมากขึ้น แล้วก็ได้ความนิ่งเพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่า Z-Link ทำให้อาการโยกโยนลดลง และเมื่อลดลงเราก็ปรับโช้คนิ่มได้ครับ ของเดิมลูกค้าปรับอยู่เบอร์หกเราปรับลงเหลือเบอร์สี่เลย ได้ความนุ่มนวลมากขึ้น และนิ่งขึ้นแน่นอนครับ สำหรับคันนี้อย่างที่บอกครับ เป็นรถเครื่องเสียงมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ เมื่อคุยกันถึงความต้องการและการใช้งานทางงานผมบอกว่ารุ่นบูทยางน่าจะตอบโจทย์ครับ ได้ความแน่นและกระชับมากขึ้น เพราะส่วนหนึ่งนะครับ น้ำหนักรถก็เยอะ เครื่องเสียงก็หนักเยอะครับ คันนี้ทรงสวยมาก คือโหลดโหลดเตี้ยมากๆเลยนะ แต่เพราะด้วยน้ำหนักรถครับ มันเลยทำให้การขับขี่ยังไม่ดีพอ วันนี้พอติดตั้งเสร็จไปผมถามลูกค้าเป็นไงบ้าง เขาบอกดีเลยครับ นิ่งขึ้น นุ่มขึ้น อาการโยกลดลงชัดเจนครับ